ใหม่สุดในเต็นท์พบกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo ตอนเดียว โฟร์ wheel ใครชอบเดิมโรงงานเรามาดูรายละเอียดคันนี้เลย กระจังหน้าสีดำเดิมโรงงานเลยมาพร้อมด้วยไฟหน้าฮาโดรเจนล้อเดิมโรงงานพร้อมยางใหม่ทั้งสี่เส้นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ สี่คูณสี่ diff lock แถมตู้แถมรั้วได้ถ้าลูกค้าต้องการ ใหม่มากคันนี้ไมล์วิ่งแค่ สองพัน เท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดไมล์วิ่งแค่ สองพัน แล้วก็ภายในมาด้วยเบาะหนังเกียร์ หก สปีด และหน้าจอแบบทัชสกรีน เครื่องยนต์เดิมโรงงาน สองพันแปด ซีซี รับประกันคันนี้ใหม่คุ้มมาก รับประกันความใหม่ Toyota Hilux Revo ตอนเดียว โฟร์ wheel ปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องยนต์ สองจุดแปด ราคา หกแสนสามหมื่น บาท ฟังไม่ผิดค่ะ หกแสนสามหมื่น บาท หรือลูกค้าที่จองตอนนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยเต็มๆ หรือลูกค้าต้องการของตกแต่ง ทักเข้ามาสอบถามเพจเต็นท์นอบออโต้คาร์หรือลูกค้า walk in เข้ามาหน้าร้านได้เลยค่ะ หรือโทรเลย ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง แปด เซลแนนค่ะ